สาวแอนมิตรชัยรับมีทายาทหลังไปแสดงหนังที่อินเดียค่ะ สาวแอนมิตรชัยที่สามารถสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากในวงการหนังบอลิวูดของอินเดีย โดยเฉพาะล่าสุดกับการที่ทิ้งมาดสาวสวยแสนหวานไปเป็นสาวอินเดียผิวเข้มสุดเซ็กซี่ยักย้ายส่ายสะโพกในมิวสิกเพลง Lucky Tonight และการได้ไปร่วมเล่นภาพยนตร์อีกทั้งยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องนี้ โดยใช้ชื่อเพลง Lucky Tonight และ Forevermore นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆ กับล่าสุดนี้สาวแอนมิตรชัยได้เปิดตัวควงน้องเบสมิตรชัยลูกบุญธรรมอายุ แปด ขวบ สาวแอนได้เปิดใจว่าด้วยความที่เลี้ยงน้องเบสมาตั้งแต่อายุ ห้า เดือน จนตอนนี้ก็ แปด ขวบแล้ว ถึงจะเป็นลูกบุญธรรมแต่ก็บอกเลยนะว่าน้องเบสเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านลิเกแบบสุดๆเลย แถมหน้าตาก็น่ารักตาแอบแบวน่าเอ็นดู โตขึ้นมาต้องได้เป็นพระเอกลิเกแน่ๆ ก็มีเหล่าแม่ยกตามติดกันเพียบแหละค่ะว่าปะคนที่มีข่าวซุกลูกเนี่ยอาจจะคือน้องเบสก็ได้ คือน้องเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักจริงๆล่ะค่ะ มีพี่สาวสองคนมาอยู่กับแอน เพราะครอบครัวไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ ก็เลยเอามาฝากไว้ค่ะ เป็นลูกบุญธรรมจดเรียบร้อยแล้วนะ ล่าสุดน้องเบสนั้นใช้แววความเป็นนักแสดงที่แบบเต็มที่มากๆเลยล่ะค่ะ ไม่แน่อาจจะได้ลงละครในเร็วๆนี้ก็คงต้องรอชมกันค่ะ